ไปฮะ สโลรอเลยครับ โอเค ไป ตัวนี้มันตัวอะไร ตัดบอม
เก็บเอาทุกผนุมาทำไมเนี่ย
ตัวแม่ง ตัวแม่งโอเวอร์มากอะหมุนหมุนแรงจนกระทั่งตัวเองลอยไปบนฟ้าได้
ไอเนี่ยเหรอ
เออ
ตัวอะไรสีเขียว
ตุ่มเลยอะ
ฝนตกด้วย เนี่ย
ไง
ตัวอะไร กระทิง กระทิงหางปุ่ม
โอ้ยช้า
quest อะไรครับเนี่ย
quest อะไรไม่รู้ครับ
เป็นดาวน์โหลดใช่ไหมครับ
เอ้ย quest ธรรมดาครับ สี่ดาว
เอ้า
หางมันตัดได้ปะ
ตัดไม่ได้ครับทำลายได้อย่างเดียว
โอ้โดนเข้าไปเต็มหน้า
โอ้โห สับได้มันก็ขวิดแลกกัน
ช้าครับช้า <laughs> แรงช้าแต่แรง
โอ้ โอ้ย เข้าไปชนมันนี่มันยืดได้
โอ้โห
<laughs> ดูมันกว้างขนาดไหน มันเกรียนว่ะ
มึงดู เดี๋ยวมึงดูมันลอยได้ ลอยไปแล้วครับ
โอ้
โอ้โห
โห กูไต่ขึ้นไปบนหลังกันได้ไหมเนี่ย
บินได้มึงดูดิโมเมนตัมมันเยอะเวอร์ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ถ้าทำลายหางมันอาจจะไปไม่ได้เลย
ไปได้ครับ
น้ำหนักตัว
ท่าเคลื่อนไหวมันน่ารัก
นี่
แต่แต่ damage ไม่น่ารักนะครับ
<laughs>
อุ้ยสะเทือนเลยอะ
เฉาะหางเร็วให้หางเปิด รีบดึงกลับอย่างไว
เปิดแล้วแล้วไงต่อ
วิ่งไป
เฮ้ยโอ้ยพลาดไปได้
รอบ
เกือบจะเฉียวหัวไปหน่อยนึง
ควายบิน
เฮ้ย เขามันหักได้ปะ
ได้ครับ
น่าจะได้นะ โอ้ย มันต้องใช้ค้อนว่ะ
ๆยากมากไม่เคยหักเขาได้เลย
มันเหวี่ยงมาแล้ว
แม่งสูงอะตัวมันใหญ่อะ
อืม
กระโดดไม่ได้อะ
ก็ทุบขาวะ
ใครบอกว่ามันช้าวะ
ร้าน
เริ่มเร็วแล้วเนี่ย
มันเริ่มโมโหแล้ว
โอ้
<laughs> มันบินไปไหนวะ
เอ้ย
ย
ไอคนธนูแม่งโดนเฉยเลย
เอ้ยเอ้ยหางอุ้ยเกือบโดน
มึง มึงไม่มีปีกนะมึงลืมไปแล้ว แถมยังมีหางเป็นลูกตุ้มเป็นตัวถ่วงอีกแต่กูบินได้
อุ้ยดีนะเนี่ย
ท่าเกียนท่าเกียน
เอาแล้ว
เอาละเอาละเอาละ
มาแล้ว
ไปหลบไกลเลย
กด กดหน้าต่างมุมสูงอุ้ยเกือบโดน
อุ้ยมันจะขวิดเว้ย คือโดดก็ไม่พ้นหรอกนะ โอ้โหแม่งขวิดโคตรโหด
ไอตอนที่มันหมุนน่ะเราเข้าไปยืนอยู่ตรงกลางได้แล้วฟันขามันจะล้ม
มันมีใครกล้าเข้าไปยืนไหมเนี่ย
ใครจะกล้าเข้าไปวะ
เราไง
ปิ้นเอาไว้
โอ้โห กินยาอยู่ไกลๆ
มันนักพุ่งเหลาเฮียนักลูกตุ้มพุ่งเหลา นักบินด้วยเฮียมันทำได้หลายอย่างเหลือเกิน
นักบินโอ้ยแม่งขวิดกู
แคะขี้ตีนแม่ง
ตัวใหญ่
Oh no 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 no
โอ้ยโดนว่ะ พยายามจะเข้าไปแล้วเนี่ย
บล็อกบล็อก รอบล็อก บินไปแล้ว เฮีย โคตรเกรียนเลย
<laughs> เอ้ยแม่งโมโห <laughs> ไปฟันเขามันกระเด้งแม่งอ๋อไอสัตว์มึงทำอะไรขวิดใส่เอาตบกูซ้ำด้วย
โอ้ย
สักทีสิวะ
โอ้ย ไปแล้วมันหนีไปแล้ว ตัวแม่งใหญ่เกรียนดีวะ
ใช้อันติ มีอันติมีท่าพุ่ง
โอ้ยเข้ามาปุ๊บโดนฟาดหน้าเลย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
จิ้มลูกตามัน
โอ้โหเอาดาบใหญ่กันได้
ใช้อันติ
กูอยู่ข้างในแล้วครับ <laughs>
ก็ไม่รอดนะเว้ย
เฮ้ยเอ้ยโอ้โห
ปู
แม่งนึกว่ามันจะบินไปที่อื่น ไม่ว่ามันจะบินไปที่อื่นดิแม่งลงตรงที่เดิมไม่ได้ กวนตีนดีว่ะ ไปแล้วเว้ยมันหนีแล้วมันจะ ตายแล้วมั้ง
อืมไม่อะ
เข้าแมปเดิมทำไมเนี่ย
อะไรวะเนี่ย เหวี่ยงตรงนี้เลยเหรอ เหวี่ยงดักหน้าประตูโคตรแสบเลย
ล้มล้มล้ม เอ้า
ข้างหลังมันทำอะไรได้ขุดแร่
ข้างหลังมันเจ็บพิเศษ
ขุดแร่
ขุดแรงขุดที่หาง
โอ้ยโดนแย้
ต้องให้เทลเคสมัน
แย้
มันจะล้มไหมเนี่ยตัวเนี้ย
เอ้ยแย้แม่ง ห้องเลย
อยู่ไหนวะ อุ้ย เฮ้ยเขามันหักแล้วเนี่ย
กูมาสู้ไอ้ตัวเหี้ยนี่สี่รอบแล้ว
ที่ที่สี่รอบ
เกือบโดน
แล้วเป็นไงชนะ
ต้องชนะดิ รอบแรก
มึงเล่น same
รอบแรกอะแพ้ไอ้เหี้ย
stage
จนกูไปดูคลิปวิดีโอมาอ๋อเขาให้ไปอยู่ตรงกลางตอนมันหมุน ฟันขาตอนมันหมุน
เอายิงผิดอีก
โอ้ย
ใช่ มันเยอะมันล้มยากยังวะ
โอ้ยอื้อหือเสียจังหวะโดนฟัน
เหมือน
มัน
ไม่เหมือนที่เล่นเลยที่เล่นมันล้มง่ายกว่านี้เว้ย
มันตัวใหญ่อะผมเข้าไปคุกวงในแล้วหาหาตัวไม่เจอ
เอ้ยอะไรเนี่ย
อืม ตบแล้วอืม
โอ้โห damage damage ชาตก
ขวิดกูอื้อหือ โอ้โดนมันขวิด กูหัวมันเอาหัวไถหลายรอบแล้วเนี่ยนี่ขนาดมันเหนื่อยเนี่ย มันดูน้ำลายยืดเลย
เหนื่อยจริงปะเนี่ย
นั่นดิ
หิวเฉยๆมั้งครับ <laughs> ยังไม่เหนื่อย หมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้ว อ่ะหมุนล้ม
มันเหนื่อยแล้วครับ
ไอ้เหี้ยหางแม่งอยู่ในอยู่ในฉาก เลยขุดไม่ได้เลย
ห่างบักเนี่ย
มันเดินกระเพกแล้วอะ
กดหาง ต้องกระเทาะมันก่อนนะนะ นี่ยังไม่ได้กระเทาะ
อ้าว
แค่ล้าวเฉยๆยังไม่แตก
ใครวางกับดักนะ
วางกับดักอีกรอบหนึ่ง ผมวาง ผมวางพลาด
ผมมีครับเดี๋ยวผมวาง วางตอนมันหมุนนี่แหละ เอ้า อยู่สักไกลเลย
หางมันมุดไปทางโน้นอะ
วางอยู่นอกแมป
ตายซะ
เอ้า ตายซะงั้น
ควายล้ม
งูเลย อีแรดนี่อะไรเนี่ย
อีแรด
โอ้โห สัตว์แรดนี้ฝากฆ่ามันที
<laughs> สัตว์แรด
ชิบหาย
อยู่ไหนวะ
<laughs> จิ้มอยู่
อยู่ไหนวะ ปวนนัก
โคตรเหี้ย กูแล่ๆอยู่กระทืบกูกระเด็นหลุดแมป
<laughs> สัตว์แรด
ไอ้แรด
ด่าได้สะใจมากเลยสัตว์แรด
ไอ้แรด มันคือตัวอะไรวะนอมัน
จับแรดแม่งเลยเนี่ย
อะไรเนี่ย
กับดักพร้อมแล้วเดี๋ยวมันวิ่งมาตีกับดักปลา
ทับหน้า
คุณได้แรด ง่อยๆหนึ่งตัว